สวัสดีค่ะ Poko Craft ค่ะ วันนี้โปโกจะมาสอนทำตุ๊กตาหมี Teddy Bear อุปกรณ์ ขั้นแรกเริ่มจากทำหัวของตุ๊กตา โดยใช้ไหมพรมสีน้ำตาลเข้ม กับอุปกรณ์ทำปอมขนาด 6 x 4.2 cm พันไหมพรมกับอุปกรณ์ด้านละ 150 รอบ จำนวนการพันไหมพรมจะขึ้นอยู่กับชนิดของไหมพรม สำหรับไหมพรมที่โปโกะใช้เป็นไหมฟูเส้นเล็กเลยต้องพันหลายรอบถึงจะเต็ม ตัดเล็มให้เป็นรูปวงรี ทำแบบเดิมอีกหนึ่งอันเพื่อมาเป็นส่วนตัวของน้องหมี ส่วนหน้าของน้องหมี ให้พันไหมพรมสีน้ำตาลอ่อน รอบนิ้วมือ 3 นิ้ว จำนวน 70 รอบ มัด แล้วก็ตัดแต่งทรงให้เป็นทรงกรวยปลายแหลม ประมาณนี้ค่ะ ต่อมาทำส่วนขา พันไหมพรมสีเดียวกับตัว รอบนิ้ว 3 นิ้ว จำนวน 50 รอบ มัดแล้วก็ตัดแต่งทรงให้เป็นทรงกระบอก ส่วนขานี้เราจะตัดด้านข้างเยอะหน่อย แล้วก็พันไหมพรมรอบๆด้านข้าง ไม่ต้องพันแน่นนะคะ ใช้เข็มเฟลจิ้มทำให้ไหมพรมฟูขึ้นมา แบบนี้ค่ะ สุดท้ายส่วนเท้าก็ให้แต่งอุ้งเท้าน้องหมีด้วยสีน้ำตาลอ่อน ส่วนแขนพันไหมพรมรอบนิ้ว 2 นิ้วจำนวน 20 รอบ โดยไม่ต้องตัดแต่งทรง แล้วพันด้านข้างของแขนตามแนวยาว สุดท้ายใช้เข็มเฟลจิ้มให้ไหมติดกัน ส่วนหูโปโกจะทำ2หูพร้อมกัน โดยการพันไหมพรมรอบนิ้ว 4 นิ้ว จำนวน 20 รอบ แล้วมัดที่ตรงส่วนกึ่งกลางของวง ใช้เข็ม needle felt จิ้มให้ไหมพรมติดกัน โดยจะเน้นจิ้มด้านข้าง จนทรงของหูเป็นกลมๆแบบนี้เหมือนกันทั้งสองด้าน จากนั้นตัดผ้าสักหลาดสีชมพูมาติดเป็นใบหูด้านใน ติดโดยใช้กาวร้อน แล้วก็ใช้เข็มเฟลจิ้มรอบๆแล้วก็ได้เวลาประกอบชิ้นส่วนค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ ตุ๊กตาหมี Teddy Bear จากปอมปอมไหมพรม ถ้าชอบคลิปของโปโกะฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun.